ค่ะปู่ค่ะนมัสการค่ะ มาแต่วัดใหญ่เฮาพุ่นเนาะหลวงพ่อใหญ่พุ่นเนาะค่ะปู่เนาะ ค่อยลูกหลานได้เห็นเป็นสิริมงคลตัว
อืม
ค่ะ ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะปู่มื้อนี้มาก็ได้มาพร้อมความร้อน
บ่เป็นหยังนิดๆหน่อย
มาฮอดนี่ก็สิว่าสิเย็นก็
ๆเดี๋ยวแป๊บเดียว
ช่วงนี้แม่ชีเพิ่นกำลัง
ไปบ้านไหน
ไปกรรมฐานอยู่พิจิตรค่ะ ช่วงนี้เพิ่นไปกรรมฐาน
พิจิตรครับ
ค่ะ
จักเดือนที่มา
บ่แน่ใจว่าสิจบง่ายบ่ค่ะเพราะว่าตัวนี้เรียนยากแหน่จักหน่อย
อืม
ไปเรียนสางดงแล้วก็มั่งกายค่ะ
อืม
สางดงมั่งกาย
ลดเลย
ก็สิ
3-4 เดือน
ค่ะใส่ความสามารถแหน่จักหน่อยเด้ปู่
เนาะ
ถ้าบ่มีความสามารถก็บ่จบง่ายแล้วค่ะ
เนาะส่วนตัวไผตัวมัน
ค่ะ ค่ะ บางคนก็เร็วบางคนก็ช้าเนาะปู่เนาะ
แล้วแต่บุญบารมีของคนเฮาแต่ละคนแต่ละคน
บางคนก็เรียนเป็นปีก็บ่จบ
คือเด็กน้อยนี่เนาะบางคนก็โอ้ยครูบอกว่าแล้วบอกแล้วบอกอีกบ่จื่อบ่จำเนาะบางคนนี่แป๊บเดียวคือกันนะ
ค่ะค่ะคือกัน ค่ะปู่ค่ะ
เปรียบเทียบ
ค่ะ
เปรียบเทียบแต่ละคน บางคนก็ป้อง
ค่ะ
นี่เริ่มเย็นมาเย็นอากาศปองแปงปองแปงมา
มื้อนี้เพิ่นอั่นพายุมาลมแรงโค่นมาทับ
ตามธรรมดา
ค่ะได้จ้างเขาเจ้าเอาออกให้เบิดเงิน1,000กว่าบาทอีกปู่
ต้นไม้ ที่ผมเคยมามัน ต้นหยังวะ เครือกระแด้งเนาะประมาณ ต้นเครือกระแด้ง
เครือที่มันเฟื่อขึ้นไปหั่นบ่ปู่
ดีนะมันบ่พังหลายนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
ถือว่านิดๆหน่อยๆแค่นี้
ค่ะ
นิดเดียว
พอบ่ได้นั่นเนาะปู่เนาะ
นี่แค่ปลื้มนู่นหน่อยนึงก็พังเพบ่เป็นหยัง
จังว่าบุญหล่นทับบ่ปู่ <laughs> เนาะ
มาแล้วเลยผ่านมา
ค่ะ
เลยผ่านมา ไปเบิ่งบั้งไฟ ไฟแสนเขาจูดอยู่ข้างวัดนั่นเลย
ค่ะ
แล้วเขาก็บั้งไฟตะไลอีกบั้งหนึ่งก็เบิ่ง4 5บั้งแล้วก็กลับมาพอดีอันมาแวะ
อยู่บางนี่เด้บั้งไฟล้านอำเภอเพ็ญนี่ไวๆนี่ปู่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ บ่มาอีกบ่ค่ะ
บ่มาเลย เนี่ยไหนทำมาจอบเฮา
ฮะ ถ้ามาจอกเฮาก็คือเก่าแหล้วปู่บ่มีผู้ไปบ่มีพระไปให้ลูกก็ ไปต่อบ่ได้ล่ะมันต้องมีพระไปเด้ ค่ะอยากไปสร้างต่ออยู่ปู่ไป
ไม่เพิ่น ช่วงนี้ไปได้สบาย
แม่นบ่ค่ะ ช่วงนี้ว่างแม่นบ่ค่ะปู่
ว่างอยู่แต่ว่ามันแล้วสงกรานต์ละ
อ๋อค่ะ
โอเคเลยช่วงสงกรานต์มันไปบ่ได้ประมาณ
เดี๋ยวหลังวันที่13ประมาณหลังวันที่13ประมาณ14เพิ่นสินัดปู่อีกเทื่อหนึ่ง
บ่ได้เด้อผมอยู่บ้านม่วง
บ่อ๋ออยู่บ้านม่วง
อยู่บ้านม่วง
อ๋อเพราะว่าช่วงนี้สิได้ติดงาน
14 15 16 ประมาณ 15 16อยู่บ้านม่วง
อ๋อเป็น
17 18อยู่เขาวัด
โอ้เป็น
ประมาณนี้แหละ
ค่ะ
20ไปปลายไปอาจสิ ไปได้ประมาณ
โอ้20กว่าๆเนาะ
20กว่า
ค่ะเดี๋ยวปู่สะดวกยามใดพุ่นล่ะค่อยว่ากันค่ะปู่สะดวกยามใดแต่ว่าช่วงนี้พรติดงานอยู่นี่
ประมาณ บ่เป็นหยัง
ไล่ไปจากมื้ออื่นนี่ไปจนฮอด13ปู่ ค่ะ
13อยู่
ค่ะคิวยาว
14 15 16 17อยู่บ้านม่วง18 19เข้าวัด
ค่ะ
อาทิตย์ต่อๆไปก็ปานนั้น ดีจังเอ้าขี่รถมาเห็นบ่ได้ไปตัวนี้วะ
อืม
ดีมากๆ เสียงยัง โอ้มาโซก่อนนะโอ้ยเขาอุดมสมบูรณ์เลยเนาะมีอยู่4-5ไร่อยู่หั่นโอ้งามขนาดเขาน้ำจำปาอุดมสมบูรณ์ดี
ค่ะ อืม ค่ะเขาเจ้ากำลังเกี่ยว สัว สัวเอาน้ำมาถวายปู่ให้แม่แหน่
มาแล้ว พอดี
เอาน้ำมาถวายปู่ให้แหน่
<laughs> ลูกสาว ลูกสาวชื่อหยังฮะ
สุภารวย
บ่แม่นไอ้ลูกสาวน้อยเพิ่นหั่นนะ
โอ้โฟกัสโฟกัส
โฟกัส
อืม
เห็นหน้าแล้วจ้าแล้ววะโอ้ยวะ
ค่ะ
บ่เป็นหยังตามภาษาเขา
ค่ะ
บ่เป็นหยังนะเด็กน้อย อยากไปทางนี้หลายส่วนหลาย
ค่ะ
ไปคืบหน้าคืบหน้าลงเก็ตในตัวนี้เนาะ
อืม
ให้แล้วแบบนี้แหล้วหน้าเขาเฮ็ดแบบนี้ขี้ไล่แบบนี้แหละ
อืม
พอเป็นมาแล้วก็งามเอง
ค่ะ
ยังตกแต่งบ่ได้ยังเป็นเบี้ยอยู่เด้เป็นคือยัง
ค่ะ เหลืออยู่25%ให้ได้สิแล้วเนี่ยปู่เหลือ25%เนี่ย ให้ได้สิแล้วตอนนี้นิ่งเลยได้ตั้งแต่พัดเลขไม่ซี่บ่เข้านี่นิ่งเลยค่ะ
ตามธรรมดามันนั่นแหละเนาะของธรรมดามัน
ค่ะ เฮ็ดจั่งใดสิได้เก็ดได้หยังสิบ่ตากแดดเหลี่ยมแมบๆอยู่หั่นบ่ค่ะปู่
บ่เป็นหยังดอกมันก็ได้มีเองถึงวาระมันก็มาเองของมัน
ถึงเวลามาเองเนาะปู่เนาะ
มาเองเนาะเราบ่ต้องเดือดร้อนหรอก
อืมค่ะเราบ่ต้องเดือดร้อนเนาะปู่เนาะถึงวาระมาเองเนาะปู่
ตามปกติเราก็อยากได้อะไรตามใจเจ้าของเนาะ
อืม จ้ะแม่นๆโอ๊ยคันเฮ็ดแล้วก็อยากแล้วเด้อปู่
อยากได้ นั่นแหละตามใจเจ้าของ
ค่ะ
เราก็เอาใจคนอื่นแน่
บ่ถึงเวลาก็บ่แล้วเนาะปู่เนาะ
โอ้ยบ่ถึงเวลามันก็บ่แล้ว
บางเทื่อเพิ่นก็จั่งเพิ่นท่าลูกท่าหลานอยู่นี่ล่ะปู่
มันก็ต้องรวมตัวเลย
เออลูกหลานกูทันได้มีเงินมาช่วยกูทันได้แล้วดอก
มันก็ต้องมันหลายที่ไปที่มาเด้
ค่ะโอ้
มันสิมาแบ่งให้เราแหน่ไปเพิ่นแหน่หลายที่ไป
ค่ะ
ตามบารมี
อืม
เนี่ยมีลาเข้าก็เข้าหลาย
ค่ะ
เห็นว่าบ่เข้าคือว่าบ่มีเฮาบ่มีไผดูแลเฮานี่แหละเฮาก็น้อยใจนะนี่
ค่ะแม่นคือจั่งแม่นๆคือจั่งเพิ่นปล่อยถิ้มนี่ปู่
โอ้อ้าวตะกี้เฮ็ดคือคักแท้ประมาณนี้
ค่ะแม่น ค่ะ
ของทั่วไป
อืม ค่ะ
แต่เฮาก็อยากโอ้ยเนาะมันนั้นแล้วเฮาน้อยใจเด้
อืม ค่ะแม่นๆปู่เราก็น้อยใจเดะ
น้อยใจ น้อยใจธรรมดา
โอ๊ยสิมาอั่นตากแดดอยู่นี่อายบ้านอายเมืองเพิ่นเด้อปู่เด้อให้มันแล้วก็ให้มันแล้วแหน่เนาะปู่เนาะ
เนาะแม่นอยู่ดอก
ให้ได้เฉลิมฉลองใส่ก่อนเข้าพรรษานี่นะปู่ซอยอีกแรงหนึ่งเลยเด้อเจ้าค่ะ
โอ้เขาพรรษามันเดือนกรกฎา
อืมมันเจาะแล้วเดะนี่
โอ้ย นะ ยังบ่ตก แรกๆสร้างนาคเขาเฮ็ดจะเลาะจะแลดนึงยังบ่ตกแต่งนวดข้างเขานาคใหญ่ผมคือกันนี่แหละแรกก็ขี้ไล่ขนาดเด้
บ่คันถ้าสมมุติว่าเพิ่นมานี่อาทิตย์เดียวแล้วเด้อนี่
มื้อแล้วเลยนี่ตก
อาทิตย์เดียวแล้วเด้อถ้าสร้างมาลุยเนี่ยค่ะ
ตกแต่งหันตกแต่งให้เนี่ยจับเขาปั้นเก่งตัวซุนี้
ค่ะ ค่ะ อาทิตย์เดียวแล้วเพราะว่ามันมาคาตั้งแต่เศียรหนึ่งเด้นี่
ปั้นค้ามื้อนี้บ่
เพราะว่าหางอิหยังมา
มันแล้วบ่ได้
ลำโตแล้วเบิดแล้วเหลือท้องเหลือแต่ท้องกับ
ธรรมดา
ท้องกับเศียร
เวลาเฮาเหลียวเป็นยังเป็นตัวด้วงเนาะตรงนี้เป็นตัวด้วง
ค่ะ
แต่งแล้วมันสิงามเด้
ค่ะ
อีหลีหน้าเพื่อนนั้นเป็นตัวด้วงเด้
ค่ะ
เพราะว่าตกแต่งตรงนี้แงะงอแงะเอามาโอ้ฝีมือได้รับเนาะปั้นข้ามือเนาะปั้นขับสมองเนาะ
ค่ะค่ะแม่น
บ่มีแบบบ่มีบอก
ค่ะ ปั้นข้ามืองามข้ามือเลยเนาะปู่เนาะ
บ่แม่นคืออย่าง
อืม
ที่เฮาเห็น
ค่ะ
ต้องไปบอกอันนี้บ่มีบอกดอก
ค่ะ
รูปร่างลักษณะปั้นข้ามือ
ค่ะ เอาให้ว่าฝีมือล้วนๆค่ะ
ฝีมือนี่แหละ อยู่ข้างพุทธผมคือกันเด้
อืม
มันเป็นไปนี่แหละ
ค่ะ
ปั้นข้ามือดึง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 เอาเมื่อเดียวก็แล้ว
ค่ะ
ฝีมือเขาเจ้านั่งปั้นคอยรีดออกมา
อืม
ต่างๆเขาเจ้าบ่มีบอกเบิ่งเนาะมันอยู่ในสมองบอกของเขามันสบายสบายเลย
อืม
มันธรรมดามันก็ล้มอยู่นี่เห็นบ่
ค่ะ
แป๊บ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 เป็นจังบุญวันนี้เนาะมันลงมาเห็นกันพอดีเลย
ค่ะค่ะบ่ได้นัดเลยปู่มาแบบบ่ได้นัดหมาย
บังเอิญ ผมก็บ่ได้
ลูกก็ตะล่อนตะล่อนอยู่กาฬสินธุ์แน่อยู่พุ่นอุดรแน่อยู่สิใดพุ่นเด้คนละทีบคนละแจ
ไปจังไดก็คู่มือ
อ่า
เห็นได้
ไปคู่หม่องคู่บอนน่ะเหรอปู่นำหาตัวเลขแนวทางแล้วปู่ฝันดีไป
ยังเลย
ว่า <laughs> เอาไปขอปู่ใหญ่ไม่แม่ออกเพิ่นจุดธูปจุดเทียนนำบ่
บ่มีแล้ว
บ่ไปนำปู่นำก้นก็นำก้นอีหลีเล่นบ่ค่ะ
แล้วบ่ได้สน
บ่
มีแต่ไปห่มผ้าเพิ่นแล้วก็มาก็ไปเบิ่งไฟแล้วก็มานี่
อืม
ผมมากินข้าวอยู่นี่
ค่ะ
ก็กลับบ้านแล้วนี่ฮอดบ้านก็3 โมง4 โมง
ค่ะ ลูกถามอยู่ว่าเอ้าแล้วปู่สันเราบ่แม่ว่าปู่สันนมเราบ่ซั่นบ่
สันมันทางนี่
ค่ะ
มา11 โมงครึ่งแล้วก็เลยยังเปิดทาง
ค่ะ
ไปมามาเมื่อเดียวเนาะ
ค่ะ
เออแป๊บเดียวมา
อืม
เที่ยวทางรู้แล้วก็เมื่อเดียว
แม่นบ่ค่ะปู่ฮู้จักทางแล้วเนาะ
ก็บ่โดนมัน20กว่ากิโลเนาะประมาณ28 29 โลประมาณ
ค่ะ
วิ่งปั๊บเดียวมาให้ลงอยู่ซ้ายมือมีผามีนาคเที่ยวมาปั๊บ
อืม
สะลอสะลอมาเห็นวัดหนองแคนเลี้ยวมาเกือบไก่
ค่ะ
เออว่าเฮามาดูมันก็เลยลึงทาง
โอ้บางเทื่อบางที่นี่มันก็รอเวลาเนาะปู่เนาะรอลูกรอหลานแม่นบ่ค่ะ
ลูกหลานมาที่
ค่ะ
ผู้เขาสร้างเขาก็อยากได้มันจะเดี๋ยวมันก็เป็นไปได้ของมันมันก็ต้องรอเนี่ย
ค่ะ ผู้เฮาสร้างเฮาก็อยากแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่นอยู่คือต้องเฮาสร้างโบสถ์สร้างศาลานี่
ค่ะ
10 ปีพุ่น
อืม
พุ่นน่ะ
ค่ะ
10 ปีผู้อยู่ให้โอ้กระโดด
จังว่าปู่ลูกว่าถ้าบ่แล้วก่อนเข้าพรรษาก็ฉลองหลังออกพรรษาเท่านั้นตัวเนาะปู่เนาะ
ต้องตามไปเรื่อยๆตามกาลเวลาของเขา
เนาะมันสิอีหยังบ่ได้เวลามันหังบ่ได้เฮ็ดเนาะปู่เนาะ
ตามใจเจ้าของบ่ได้เด้
ค่ะ ถ้าได้เวลาเพิ่นนี่จวดมาโลดดอกเนาะปู่
มันได้ของการมาละถึงเวลาถึงเวลาจังได๋มันก็บ่อยู่
ถึงเวลาเฮ็ดจังใดก็บ่อยู่เนาะปู่
เพราะว่า
ค่ะ
ถึงเวลาเด้เด้อันนี้บ่ถึงเวลาจังได๋ก็บ่ได้อุปสรรคขัดขวางอยู่หั่นแหละมันฟ้าห้องน้ำท่วมอยู่หั่นแหละ
ค่ะ อืม
ผู้สร้างมาก็เด้อๆๆๆอยู่หั่นแหละ
ค่ะ
นั่นนี่มันเป็นช่วงนี้บ่ถึงเวลาเสียแล้ว
คือจังสร้างคือกันเฮาพร้อมสร้างผัดพันในพร้อมสร้างก็อีก2-3
เฮาว่ายังบ่ถึงเวลาแล้วเด้ข่อย
มื้อ เอออีก2-3มื้อบัดนี้อีก2-3 มื้อ
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
เออพัดไปพัดไปบัดนี้เอาไปเอามา
เพราะว่ากล่าวว่า ยังบ่ถึงเวลาแล้ว
เออเอาไปมาปูนแข็งได้ไหมสร้างปูนมา5-6สอบอยู่ข้างปู่พญานาคแข็งแล้วตอนนี้
เฮาจะสั่งมีเฝ้าสั่ง
บ่ ของสร้างดอกปู่ของสร้างเพอเฮาเหมาขาดเด้
อ๋อ
ค่ะเหมาขาดของสร้างแล้วสร้างเพิ่นสั่งมาเด้
ดีแล้ว บ่เป็นหยังสักเขาขาด
<chuckles>
ยังว่า
อืม
บ่ถึงเวลาเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้เฮ็ดจั่งใดก็บ่แล้วบ่ถึงเวลาอาจจะได้เวลาแล้วโอเคเฮ็ดจั่งใดก็บ่อยู่มันเดี๋ยวก็ไหลลุยๆต้องแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ ต้องแล้วแม่นบ่ปู่
บ่มีกำหนดของเขาเอง
ค่ะอืม
สร้างมื้อนี้ เฮาเป็นคนดูแลแค่นั้นเด้เขาเป็นคนสร้าง
ค่ะ ค่ะ
ดูแลซื่อๆดูแลภายนอกแต่เขาเป็นคนสร้าง
เราเป็นคนดูแลเนาะปู่เนาะ ค่ะ
คนสร้างเฮาบ่เห็นว่าไผเอามา
ค่ะ
เฮาเป็นคนดูแลข้างนอกเฉยๆความหมายตรงนี้แต่เฮาอยากได้ให้มันแล้วเร็วๆนี่จะได้สบายใจนี่แหละจุดนี้
ค่ะค่ะปู่ ค่ะแม่ <chuckles> ค่ะ
นี่แหละเฮา มันเป็นเหมาะสมตรงนี้เฮาก็ทำใจในเวลาเขาสิได้
ค่ะ อืม
สร้างเองของเขา
ค่ะ
เฮาเป็นคนดูแลภายนอกภายทรัพย์สินข้างนอกสิเนาะ ส่วนมากเฮาก็อยากให้แล้วเร็วให้มันก็คือว่า
อืม
ห่วยเนาะเฮ็ดแล้วมันก็อยากแล้วเร็วเด้
ค่ะก็คือจั่งว่าคือเปรียบไปแล้วก็คือจั่งคนนี่เนาะปู่เนาะถึงเวลาสิรวยบ๊ะฟ้าไว้ก็บ่อยู่
ผม บ่ได้บ่รวยมันยากอันนี้แหละมันเป็นไปนั่นแหละ
อา เออเนาะ อ้อสิบ๊าไว้ก็บ่ฟังแน่เนาะปู่เนาะ คันยามสิบ่รวยนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ไปแม่นบ่ <chuckles> ค่ะ
คือผมว่าเนี่ยไปโลดมันบ่แล้ว
ค่ะ
อุปสรรคเกิดขึ้น
ค่ะ
หลายๆอย่าง
อืม
เหมาะสม
ค่ะถึงเวลาเหมาะสมมาเองเนาะปู่เนาะ
มาเองเดี๋ยวเขามาเอง
ค่ะอืม
ผู้ใหญ่เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่
ค่ะอืม ไปเปลี่ยนผ้าปู่ใหญ่เนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นค่ะ
เป็นสิริมงคลเด้อค่ะไปห่มผ้าให้ปู่ใหญ่ซื้อเลขตัวใดก็
97
ตัวเดียวแข็งๆเลย เม็ดเดียวเท่านั้นสิรวยก็ให้มันฮู้ไปเนาะแม่เนาะ
สาธุ
เนาะค่ะ97ตัวเดียวแข็งๆนะคะพี่น้องเด้อค่ะคุณแม่สายบุญ
ย้ายมาเอา99
โอ้อันนี้99 99กับ97บ่ก็บ่ไกลกันเด้เนาะแม่เนาะ อ้าวระหว่างสองคุณแม่ผู้หนึ่งอาจสิบนผู้หนึ่งอาจสิล่างเนาะแม่เนาะ จัดไป99 97เนาะแม่เนาะอ้าวเอาไปรวยพี่น้องผู้ใดมักก็ลองซื้อนำเพิ่นเบิ่งผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะแม่เนาะ แนวทางค่ะสาธุสาธุแม่ค่ะ